You make me feel so.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ช่อง glodsport ดอท คอม กันนะครับ ฟ้าหลังฝน เอริค เทน ฮาก ชูแฮร์รี่ แม็กไกวร์ คู่ควรกับรางวัล แมน ออฟ เดอะ แมตช์ เอริค เทน ฮาก ผู้จัดการทีม แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ได้ออกมายกย่องแฮร์รี่ แม็กไกวร์ ที่ได้รับ แมน ออฟ เดอะ แมตช์ ในเกมปีศาจแดง บุกพิชิตเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ด สองประตูต่อหนึ่ง เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ทำสถิติที่สนามบรามอน ด้วยการจับบอล หนึ่งร้อยสี่ ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบเก้า จาก เก้าสิบสาม ครั้ง ระหว่างบอลยาวแม่นยำถึง สิบสาม ครั้ง อีกทั้งยังดวลชนะคู่แข่ง หก จาก สิบเอ็ด และเคลียร์บอลจังหวะสำคัญได้อีก สาม ครั้ง และผลงานดังกล่าว ส่งผลให้แฮร์รี่ แม็กไกวร์คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกมนี้ไปครอง ซึ่งเอริค เทน ฮากก็อดที่จะชมปราการหลังรายนี้ไม่ได้ และเอริค เทน ฮากได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ผมคิดว่าเขาคู่ควรแล้วกับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมที่แม็กไกวร์ควรได้รับ เขาเล่นได้ดีมากๆ เขาเล่นบอลได้อย่างยอดเยี่ยม และอ่านเกมได้ดีอีกด้วย ผมมีความสุขกับฟอร์มการเล่นของเขา และมีความสุขที่ทีมสามารถเก็บสามแต้มได้ เอริค เทน ฮากกล่าว เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา เอาละครับ แฮร์รี่ แม็กไกวร์จะรักษาฟอร์มอย่างคงเส้นคงวาหรือไม่ก็โปรดติดตามมาต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง glodsport ดอท คอม ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ